สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้ก็อยู่ในช่วงครัวสายแดกนะคะครัวสายแดกของเราวันนี้นะคะก็เมนูซีซีดจ้าดมานะคะเมนูยำนั่นเองนะคะแต่ว่าจะเป็นยำอะไรก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel นะคะก็นี่เลยอันดับแรกนะคะมีตีนไก่ นะคะแล้วก็มี
ไม่สุภาพแกเรียกอะ
เขาเรียกว่าอะไร
เท้าไก่
อ๋อเท้าไก่ นะคะอันนี้เป็นปลาหมึก นะคะแล้วก็มีอันนู้นอะไรอ่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือปลาหมึกที่ยังไม่ได้ลวกนะคะแล้วก็อันนี้หอย นะคะแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวเหรอเอาเห็นมาวางเรียงกันไว้
เมนูต่อไป
อ๋อนู่นนะคะทำการใส่แล้ว เราก็จะทำการลวก ประมาณ
แล้วแต่
กี่ชั่วโมง
ประมาณ2 วันนะครับ
ประมาณ2 วันโอ้โห
ปิดไว้ครับ เดี๋ยวคนอื่นกิน
อ๋อต้องปิด อ๋อ นี่เราก็กำลังคุยหาของอยู่
เฮ้ยเจอแล้วพี่นุ้ย โอ้โหพี่ยกนี่เนี่ย
อ๋อทิ้งของดี
ถึงของดีซะแล้ว
อะไรนะน้ำซอสเหรอ
วัส น้ำซอสน้ำซอส นี่
อ๋อน้ำซอสกับวาซาบิตอนนี้กำลังนะคะเตรียมเครื่องหั่นเครื่องแล้วก็มีปูอัดด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น
นี่เดี๋ยวมะกรูด
เบนโตะใช่ไหม
นู่นไงบ้านนั้นหนู
นะคะตอนนี้เราก็ทำการลวกหอยแล้วนะคะนี่หอยตัวใหญ่มากนะคะทุกคน หอยแมลงภู่ นิวซีแลนด์ จะพูดชื่อเขาเพี้ยนนะเนี่ย
เหมือนหอยเชอรี่วันนั้นเลยนะ
นี่นะคะใส่ไปกับปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มันจะกินเหมือนหอยแมงภู่ที่เราเคยกินตามบ้านไหมโล35 บาทอ่ะ
ไม่เหมือน
มันน่าจะเนื้อเยอะกว่า
เนื้อเยอะกว่า อันนั้นมันก็จะเละๆ
นะคะตอนนี้ก็คือรอนะคะนี่เลยแผนกตำนะคะแผนกปรุงอยู่นี่ นะคะ ของเตรียมพร้อมหมดเรียบร้อยแล้วรอปรุงอย่างเดียวนะคะทุกคน นี่นะคะพริกเราก็ตำเสร็จแล้วเฮ้ยจะเผ็ดหรือเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อันนี้นะคะอันนี้คือ มีแซลมอนนะคะมาเพิ่มนะคะตอนนี้เอาแล้ว นี่นะคะ อันนี้น้ำปลาร้า
อือหือ
ตอนนี้รถก็กำลังแรงนะคะทุกคนรถสตาร์ทไม่ค่อยติดไงก็เลยต้องเบิ้ลนะพี่มอส นะคะอันนี้คือของแท้แล้วนะคะ นี่ของแท้แล้วนะคะของอร่อย
ผงนัว
ทำการคนคนคนแล้วก็ใส่ นี่เลยโอ้โหแซลมอนแบบ จุกๆ
แซลมอน
นะมีปูอัด
เฮ้ยมันต้องอีกหน่อยมันต้องอีกหน่อย
แซลมอน
อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คนนะจ๊ะคน โถสี คนน่าจะคน โถสี
เข้าของกูด้วย
คนน่าจะคน โถสี
เอานี้ไปหน่อย
จากนั้นก็ใส่นะพริกสด
โรยพริกเข้าไป
พี่นุ้ยก็อยากจะให้ดูนะว่าทำไมมีเสียงซ้อนนี่นะนี่ไงนี่ไง ถ่ายอยู่นี่ไงเสียงซ้อน
สีสวยแล้ว
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการชิม
เฮ้ย
โอ้โห
เสียงอ่ะเอาใหม่ดิ
โหมอสเอาเรื่องเว้ย
พี่มดมันก็ซ่อมรถไม่เข้าเรื่องเลย
ใหม่
ก็ถ่ายคลิปกันอยู่
ต่างคนต่างเจ้า
โอ้โหนี่เพราะว่ามีตากล้องอีกอะ
เอาไว้ไปโพสไง
ไหน
เป็นไงเป็นไง
ป้อนตากล้องดิป้อนตากล้องดิ
เฮ้ย ต้องใส่ข้าวคั่ว
อ้าวรสชาติเป็นไง
อร่อยครับฝีมือเมียอร่อยทุกอย่าง
โอ้โห
ต้องใส่ข้าวคั่ว
ฮะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมันจะเป็นยำแซลมอนยังไงวะ
2 ปีเนี่ยเพิ่งได้กินนะเนี่ย
อันนั้นมัน จะเป็นแจ่ว
เอาพี่ต้นลองดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอมก็พอดีอะพี่
ต้องชิม
อันนี้นี่เธอเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 ไม่ใช่มึงไม่ได้ชิมแล้วแบบเนี้ย
นี่
มึงไม่ได้ชิมแล้วแบบเนี้ย
ชิม
เออเอาชิมก็ชิม
หวานแซลมอน
เขาเรียกชิมใช่ไหม
ใส่น้ำปลาร้าเยอะ
โอ้โห โอ้โหยั่วๆหน่อย
ใช่อันนั้นมันเค็มอยู่แล้ว
เป็นไงเป็นไง นานๆ3 ปี4 ปีจะได้กินนะพี่ต้นเป็นไงบ้างอะ
อุ้ยเอาไปล้าง
เหมือนแซลมอนแช่อันเนี้ย
ใช่อะไร
น้ำปลา
อ๋อแซลมอนดองเหรอ
ที่มันเป็นกระปุกอะ
เออเขาเรียกแซลมอนดองนะคะนี่แซลมอนผ่านไปแล้วนะคะตอนต่อไปนะนู่น ตำอีกแล้วนะคะตำพริกอีกแล้ว
พริกไม่พอ
พริกไม่พอนี่เลย นี่นะคะหอยยังอยู่นะคะกับตีนไก่ก็ยังอยู่นะคะ
นี่ผักทอด
อันนี้ก็มีผักทอดมารีวิวด้วย หาอะไรเนี่ย
ผักอบ
ผักขม
เออ
ผักขมไม่มี
อ้าวไหนบอกรวมมิตรมา
นี่บรอกโคลี่นี่
กระหล่ำปีนะ
บรอกโคลี่อร่อยบรอกโคลี่
กระหล่ำปีเขียว
บรอกโคลี่บรอกโคลี่
สูตรลูกแกอะ
โอ้กินอะไรวะน่ะ กินอะไรนะ
มันม่วง
มันม่วง
อ้าว
อ๋อมีมะกอด้วยลองชิมที่มะกอ
ไม่ใช่มัน
มะกอ
โอ้ยเหม็นหัว
เนี่ยเป็นไง
อ้าว ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่ทอดมาให้กินเลย
อันนี้มันเหี่ยวแล้ว <laughs> ไม่กรอบเลย
สดครับ
อันนี้คือยำรวมมิตรแล้วนะคะคันนี้
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ปรุงไว้แล้ว
ปรุงแล้วนะคะ
น้ำปรุงก็เหมือนยำแซลมอนเลย
เอาไปทำไมเอ้า
อ่ะเทใส่แล้วนะ
ไปของกู
ใส่เลยนะคะทุกคนโอ้โหแบบจุกๆอ่ะ
ไปของกู
นี่มีหอย
จะมีมา
ปลาหมึก
หอยใหญ่มากเลย
ฮะ
หอยใหญ่
ใหญ่ไหม
หอยใหญ่มาก
นี่นะคะ ตะกร้าขนมจีนใช้ให้เป็นประโยชน์
เดี๋ยวน้ำมันอันนั้น
หอยใหญ่กำแพงเพชร
นี่ก็เน้นจ้ะ
อะไรเนี่ยเชอรี่
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ปลาหมึกกับกรอบ
ผักอบผักอบ จะเป็นเมนูเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวนะ
อ่ะตีนยั่วๆจ้า
ใส่แล้วนะคะทุกคน
ตีนจ้าตีน โอ้โหเต็มหม้อเลย
มา
ดูท่าแล้วน้ำพริกมันน่าจะ <laughs> ขึ้นมาไม่ถึงหรือเปล่า
นี่มานี่
น้ำมันจะขึ้นมาถึงหรือเปล่า นี่เลยนะคะที่เราไม่ใช้กระมังก็เพราะว่านี่แหละมันจะคนลำบาก กว่าหม้อเอ้าปลาหมึกเข้าอันนั้นไปแล้วน่ะ
ใหญ่จัด
นี่แสดงว่าปลาหมึกมันตัวใหญ่มากนะไม่งั้นมันจะเข้าสารพีไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ตำเงี้ยน่ะ
พริกตามด้วยพริก
ตำแล้วอันนี้โรยอันนี้โรย
อ่ะผัก
ผักชี
ท้ายหอมผักชี
แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำการคนก่อน
เดี๋ยวคนก่อน
คนให้หอมผักชีมันแตกออกจากกันก่อนนะคะ
อืมสี
ฮะ อ่ะ อ่ะ
ลองไหม
ลอง
ลองใหม่
อ่ะ เอาอีกแกนู่นน่ะ เนี่ยดูพี่นุ้ยจะให้ดูนะเวลาพี่นุ้ยไปป่วนนะดูพี่มอสมันก็จะมองเนี่ยดูเนี่ยนู่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เฮ้ยพี่มอสมันปิดคลิปแล้วไม่เป็นไรแล้วโอ้โหนี่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหมดเลยเหรอ หมดเลยไม่มีตำไม่มีทำแล้วนะไอ้คราวเนี้ย
นี่
ซื้อใหม่
ไม่มียี่ห้อ
ไม่มียี่ห้อนะ
ยำเท้าไก่เหรอ
พี่มอสเวลานั้นอะ
ครับ
เขาถ่ายคลิปกันอยู่ไม่เห็นไง
ก็มันอยู่คนละที่กันมันคนละช่องกันนะ
อ๋อเอออ่ะแล้วไป
ชิมได้ไหม
เดี๋ยวก่อนจิค้นก่อนจิ
อันนี้ก็จะชิมอย่างเดียว
อ้าว
มันกินได้
อ๋อเอานี่เอาลองแล้วนะคะโอ้โหอันนั้นก็รอปลาหมึกก็เลยบับเอาแล้ว พี่ต้นมันจะรออะไรโอ้โหพี่ต้นมันชอบดูดพี่ต้นมันชอบดูด
มันจะ
เฮ้ยมึ
ไม่น่าไหววะ
งใส่ฟันปลอมแล้วไหวเชื่อกู
เดี๋ยวล้างตีนมั่ง
นี่เลย
โอ้โห รอบองใหญ่เลยอะ
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวจิ้มน้ำก่อน
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ตีน
โอ้โหนนมึงดูนุ่นอ้น
อยากจะกินเข็มฉีดยาเนาะ
มึงดูนุ่นรอหมดตีนอะ <laughs> เป็นไง
นี่เขายังไม่ได้ตักเลย
เฮ้ยเป็นไงพี่ต้น
อร่อย
โอ้โหรู้สึกว่า
ของฟรีอะไรก็อร่อย
ไง
ไม่ต้องตังค์ไม่ออกสักบาท
โอ้ยพี่กดลองดิพี่กดลองบ้างดิพี่กด เอาเฮ้ยพี่กดมึงลองผิดจานแล้วเขาให้ลองจานนี้ นี่เขาให้ลองจานนี้
นะ
ลองจานแพงไง
เออ มึงลองผิดจานแล้วพี่กด
ไปละ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คิดว่าพี่นุ้ยจะปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะพี่นุ้ยจะไม่ทันพี่กดอีกนะคะ ทุกคน นะคะคลิปนี้นะก็ยำนะคะ มี2อย่างนะคะ ก็ถ้าคนไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะคะโอ้โหน่ามันมาก นะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด เอ้ยกดอะไรอีกวะ
มีอะไรกดไปหมด
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย